สบายดีสบายดีอันนี้เป็นรีสอร์ทที่ว่าไม่แก้วพักอยู่เนาะมีหกห้องนอนพวกไม่แก้วอยู่กันซ้ำห้องนอนหกคนเนาะอยู่นํากันห้องละสองคนมอน้กัสิออกไปดำน้ำเนาะอีกเกาะหนึ่งเพราะว่าเกาะอยู่นี้มันมีลายมีเป็นพันพันเกาะเนาะโดยก็เลยว่า ซีออกไปดำน้ำยุกโอะก็ต้องกินอาหารเช้าก่อนเพราะว่าอยู่หงแหมนี้กเจา้าทุกเช้าก็จ้าเห็นอาหารให้กินเนาะก็มือนี้กินอาหารของคนอายุกโะอันนามอดีดนี่เนาะเป็นพวกแป้งแล้วก็มีอ่าปลาทูน่าใส่กับอ่า มะพร้าวเนาะก็จะสีเขียวปัจุนากับมะพร้าวเส่กันละากสีมะฮอเนอะอาะฮอใส่ไข่มีแซกโก้นำเนาะหกสีมะฮอ้วละากสีกินกะกระแซบอยู่เนาะอาหารก้องกระเจาก็ได้โอเคพอกินได้เนาะ <c oughs> ฮัลโหวสาวๆไปเที่ยวทางใดเนาะมีแต่คนง,งาม งามดีงามดีไปดิได้ละตำรวจมันนั่งนี่นลัวแถวนั้นนี่อานหยดิอานหนตัวมาเจี๊ยบโค้งมวดีว้าวสวยสวยเซ็กซี่ทั้งนั้นเลย <laughs> ลพอนลำพอนได้เครื่องครบระบบใครถาฮ่าไปค่ะ๋ยวันทำถามโอเคเรื่องดสำหรับดำน้ำบ um ึงีนไปดำน้ำกันเลยโอเคอันนี้ก่ะสีขึ้นไปจะจอันนี้กำลังสีพากันไปดำน้ำเดอก็มีล้าคนปัดเป็น ไปซไซเราหายหนึ่งคน Let's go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  ทะเลสวยสดูสิทะเลสวยสวยไปไล่คนไปท้ำกาลเนี่ยมาเมือยทำมาเมือวัน ันนี้มันทัวร์ข้าเจ้าพาไปเนะโอเคอ,นนอันนี้หัวหน้าเห่าอันนี้หัวหน้าหนำเทียวเป็นหัวหน้านำเทียวเนี่ยห, <laughs> วหัวนห,หน้าทีหัวหน้าหนำเที่ยวอันนี้กลุ่มนี้สิไปนํากันหมดเลยเนาะโอเคกลุ่มนี้สิไปนํากันเนาะโอเคเข้าไปเลยสิเข้าไปไหนลิเที่ยวเมนเนเข้าไปขึ้นเลยโอเคโอเคไปข้าไปเลยเข้าไป,ลปเลยขึ้นเรือเลยขึ้นเรือเลย เป็นเธอเลยอันนี้กัตันนะกับตันพาไปโอเคโอเคไปเลยไปเลยโอ้ค่อยกไปนางคุณค่อยขี้ยานเอาไปยานยังไม่านมาตนอคยาน่นี่น่นี่ไหนไ o please โดยอันนี้กำลังสีเกี่ยมลงน้ำเนาะอ่าทั่วรเ,เจ้าผพามานี่กับซีเมนตทึกผู้นหนึ่ง45ดอนเนาะ45ดอลลาร์อเมริกาโดยกับะเ,เจ้ากับซีพามาเกาะส่งเกาะเนาะเกาะหนึ่งกับซีดำน้ำธรรมดาแล้วกับสิขี้มาอีกเกาะหนึ่งกับซีมาเบิง้งดำน้ำเบิ้งปากกระเบนเนาะ การหมานีตังเตโกะที่ว่าเหาอยู่บนหมานี้กะเกือบสัโมงเนาะขี่นะก็จะขี่ปปก่อยไว้บนเน่ผู้ใดบกกาขี่อ้าไปแล้วคุนสีดําน้ำนะอันนี้พวกสีดําตายลูกไวยเออด้วด้วยโอเคชิทายพวกนี้ก่อนโอเคไม่ขามเลยสีดำก่อนนะ โอเคไม่หามไม่หามบริงไปไปแอลงไปเนี่ยแ่ยางรงแก้วก็เป็นคุนยานนกระโปรงมาแล้วก็จะบวกขาแก้ออกให้มันไปสลิปลงเพระว่ายานน้ำมันแหงแล้วมันจะพัดกระโปรงออกไปแก้วไปเลยว่า ในหนุ่มเตสดิบหลงเนะก็โคตรโหดก็อภัยทิวาผู้ได้บึงแม่แก้วบ่มเหมาะสุมกับโคตรใจร้ายเด้อันนี้มันเป็นการดำน้ำเนาะเอาก็ต้องนุ่งให้มันเหมาะสุมกับการที่วาห้องกินน้ำนะย่าวากันเด้อเด้อยกมือได้ไม่แก้วขึ้นก่อนเนาะ ไดเป็นจังไดขักโบขักโบวมวนลายไปแอเป็นจังไดขักขักคักคักคักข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 วกขักมักขักขักขัวขักว,วักขไกขักขวกข้กขักข เอาหาเานะเอายาดูให้เราอิกนยเอเอาห่านป่าเนอะมันสิ้นเหยมันกินเอาซิ้นข้าปากินแล้วก็เจลสิบ้าดแล้วมันจึงแาดซิ้นข้าปากินโอเคจาคนล่งไปมันกระดยังไนะรดรูสินก็จะเอาสิ้นข้าปากินนักทองเที่ยวไล่คนกับบุญาันเนอะป่าเนี่ยตตว่า ปังกลยานเนาะเพราะว่าป่านี้มันมีพิษไอ้ทางห้างมันมันแทงเนี่ยอันตรายเนาะแล้วก็เจ้ากาเอาเสื้อเนาะเอาเสื้อให้อ่าหนักท่องเที่ยวใหนจับเวลาดำนะแล้วพู้ได้ดำเบิ่งบโบบินไก่ก็เจ้ากระกสิพาดำเนาะป่ากระเบนนี่ตัวบักง่ายตัวได้นะมันอ่ามันลอยกินอาหารเนาะก็เจ้าป้าซีนใะห้มัน มันกระสิมา้อยกินแล้วก็มีป่าเนี่ตัวน้อยๆอน่นปไมล่อยู่แถวนี้แหละมันเป็นอ่างนากระสีไล่อยู่แต่ว่าบนไล่แห็งเนาะเพราะว่าเหือสิมายดอยู่นี่ไล่นะห็ดเฮืออันนาะป่านี้นะมันมาสุ่มอยู่นี่เนาะ วัดกลับนี่โบเอ็นจอยปันได้เพราะว่าเมาเหือเมาเหือเป็นพื่อเมาเหือดเดยอยู่นี่นะไอเมาเหือดเดย์ช่วงคนเนาะวันอาทิตย์เมาเหือดไอแอนดี้เก่งเนาะโบเมาเซย์ลำพอนกับโบเมาแมวกับโบเมาขามกับโบเมาแล้วว่ายังไปเกาะมาแล้วมานั่งกินบักเพาเนาะ เคเมื่อยพุทธะกระเพียกเบิดแหงพ่อขีเหือไข่มีโทษเราจขึ้นลงเบิดแหง่พุทธะกระเบิดแหง่ข้าวข้าวเลยเธอได้สามดอนมั้งสามดอนได้ดีกินเพิ่มพลังเมาเหือจะปอกมะพร้าวเนาะปิดเข้า จีบโป๊หถังหัวหรือว่าถาังคนแอบบานเฮานะโอเคถ้าเจอเห็ด่างสีโอ้ค่ะโอ้ร้านจะเปิดจะก๊ายคนรนึงทำไมมีแรงยงแล้วก็ยกขึ้ๆๆนขึ้นก่อนอันนี้อันนี้ลูกใหญ่ดูเลยไปอ่ เดียวนนะโ้มาได้กินบะเภาและหายเมาต่อไปจะเสียใจบมยโมยอยากได้อยากกินวาอยากได้แต่วิวด,ด,วดีโอเ,โอป,เป็นห่วงแต่วิดีโออ้วกแตกอ้วกแตนกันยังโอเคโดยข้อจบคลิปเพียงเท่านี้เดอ้อขอบใจหล,ลายๆที่ติดตาม คิดในแก้วก็มีโชคมีลาบมีโชคมีใส่ทุกคน